ทุกๆโพสต์นะครับก็คือการลงทุนในอนาคตของเราใครก็แล้วแต่นะครับที่ ลงคลิปวิดีโอเยอะๆนะครับ ลงโพสต์ไว้เยอะๆนะครับ ก็สามารถที่จะ มีต้นทุนที่มากกว่าคนอื่นต้นทุนในที่นี้ก็คือเป็น คลิปที่เราเอาลงนะครับ เป็นข้อความเป็นรูปภาพที่เราเอาลงไปนะครับ เป็นผลงานของเราที่เรา create ที่เราสร้างสรรค์ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เอาลงโพสต์ไว้เยอะๆนะครับสะสมไว้เรื่อยๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องลงวันหนึ่งเยอะๆ แบบล้นหลามเหลือจนคนแบบดูไม่ไหว คือคนเบื่ออะไรขนาดนั้นนะครับ ก็คือแบบลงพอประมาณแหละนะครับ ลงพอดีพอดีลงไปเรื่อยๆ ในที่สุดแล้วนะครับ สิ่งเหล่านี้ต่อโพสต์เหล่านี้นะครับ หรือว่าวิดีโอเหล่านี้ภาพเหล่านี้นะครับที่เราลงไป ต่อให้ในวันนี้นะครับ มันยังไม่ได้มีผลอะไรนะครับ แต่ว่าในอนาคตถ้าหากว่าเราค้นหาตัวตนเราเจอเราหา คลิปวิดีโอที่ เรามีคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆสนใจมากยิ่งขึ้นแบบนี้ ก็จะทำให้ เรามีโอกาสที่จะ โดน AI เนี่ยมาดันคลิปของเรา มาดันช่องของเรานะครับ เพราะฉะนั้นสะสมไว้นะครับโพสต์สะสมไว้เรื่อยๆโพสต์ลงทุนไว้เรื่อยๆนะครับ ก็คือทุกโพสต์เขาบอกแล้วว่ามันเป็นการลงทุนเอาไว้นะครับ ก็คือเหมือนกับคนที่ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวนะครับ ก็ต้องเริ่มจาก น้อยๆต่ำๆก่อน แล้วก็ค่อยๆขยับขยับขยับขึ้นนะครับ แล้วก็สูงขึ้น มีเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะครับ ในที่สุดถ้าหากว่าเรามีคลังของ วิดีโอ คลังของภาพ คลังของ เนื้อหาสาระคอนเทนต์มากมาย เราใส่ลงไป ใน โพสต์ของเรา สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้อาจจะไม่มีผลอะไร เขาบอกว่าถ้าหากว่ามีคลิป ที่มันโดนคลิปที่มันปัง สักคลิปหนึ่งนะครับ มันก็จะมาดันนะครับ ดันคลิปที่เราเคยทำไว้ที่คนเข้าถึงน้อย ที่คนไม่ค่อยดู ไม่ค่อยมียอดวิว ไม่มีคอมเมนต์อะไรต่างๆ พวกนี้ก็จะขึ้นไปด้วย อันนี้ฟังจากผู้รู้นะครับที่เขาแนะนำมานะครับ เราก็ ต้องทำ คือต้องทำเอาไว้นะครับ ต่อให้วันนี้มันจะยังไม่ประสบความสำเร็จ มันจะยังไม่ได้มีผลในวันนี้นะครับ แต่ว่าเราหวังผล ในระยะยาวดีกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นก็ใครที่ โพสต์ลงไปแล้วยังไม่ได้มีคนดูอะไรมากมายนะครับ ก็ถือว่ามันเป็นการลงทุนในระยะยาวก็แล้วกันนะครับ แล้วผลของการลงทุนในวันนี้นะครับ ก็อาจจะส่งผลดีในระยะยาวก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมลงไปเรื่อยๆ อย่าท้อแท้นะครับ เพราะว่าทุกๆโพสต์นั้นก็คือการลงทุนของเรา ดังนั้นเราก็ควรที่จะลงทุนกับตัวเอง ลงทุนกับโพสต์ ลงทุนกับคอนเทนต์เนื้อหาที่เราจะใส่ลงไปในช่องของเราในเพจใน ในช่องทางของเรานะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้มีโอกาสเข้ามาดูในภายหลัง เวลาถ้าสมมติว่าอัลกอริทึม AI เขาดันเมื่อไหร่นั่นแหละครับ สิ่งที่เราลงทุนเอาไว้ก็จะ ผลิดอกออกผลในตอนนั้นครับ